เนี่ย เขาบิวทำไม
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การ live stream วันนี้นะครับ ทางด้านของ YouTube Channel นะครับ AmazingThailand กับผมทินโชคกมลกิจนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะฮะ ให้มาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในการต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่งานเปิดตัว TAT Amazing Influencer นะครับแหมพูดถึง Amazing Influencer วันนี้ Amazing อย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชมอยู่ทาง YouTube Channel นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ส่งข้อความกันเข้ามาทักทายกันด้วยนะฮะ หรือว่าถ้ามีเพื่อนให้บอกเพื่อนมีญาติให้บอกญาติให้เข้ามาชมไลฟ์วันนี้ เพราะพิเศษจริงๆครับ นอกเหนือจากนโยบายของด้านการท่องเที่ยวนะโดยททท.นี่นะครับว่ามีนโยบายอย่างไรเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ต้องบอกนะครับว่ามาในทิศทางที่ดีขึ้นกว่า 2 ปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยนะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถึงแม้อาจจะยังไม่เท่ากับตัวเลขก่อนโควิดนะครับคุณผู้ชมปฏิเสธไม่ได้ ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยที่โดนมรสุมของโควิด -19 นะครับทั่วโลกโดนกันหมด แต่ประเทศไทยเรามีดี พอมีดีเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทย คุณเชื่อไหมครับว่าครึ่งปีหลังที่มีการคาดการณ์ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยไว้จำนวนหนึ่ง แต่ปรากฏว่ามีการปรับตัวเลขให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาชอบมาเที่ยวเมืองไทยกัน รางวัลต่างๆนะครับที่เราได้รับนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นเมืองที่มีความน่าท่องเที่ยวมากที่สุดนะฮะจัดอันดับต่างๆ อันเนี้ยผมบอกเลยครับเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศที่ออกไปสู่สายตาชาวโลก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เรื่องของยุคดิจิทัล นะฮะเรื่องของ Metaverse นะจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทย และที่สำคัญไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะเป็นการเปิดตัว Virtual Influencer คนแรกของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พิเศษสุดจริงๆแล้วครับ Virtual Influencer คนนี้จะมีหน้าที่ในการแนะนำประเทศไทยของเราให้กับชาวโลกได้เห็น รวมถึงคนไทยด้วยกันเองนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะได้ต้อนรับรองผู้ว่าการด้านดิจิทัล วิจัยและพัฒนาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาพูดคุยกับเรานะครับ ขอต้อนรับคุณนิธี สีแพรครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติมาร่วมสนทนากันในวันนี้นะครับ
ยินดีเลยครับ
ตื่นเต้นฮะเนื่องจากว่ามันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ายุคดิจิทัล ถ้าใครไม่รู้จัก Metaverse นี่ครับไม่เป็นไรยังไม่สายนะฮะมาทำความรู้จัก Metaverse คือโลกเสมือน
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะถือว่าเป็นผู้นำทางด้านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นอะไรที่ใหม่ๆ
ครับ
อะไรที่ล้ำที่ทั่วโลกเขาตามกันอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราไม่แพ้เขาแน่นอน เราต้องตามทัน
แน่นอนครับเราไม่ตกเทรนด์
เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไปเรื่องของ virtual influencer ซึ่งเป็นจุดประสงค์ของการเปิดตัวในวันนี้นะครับท่านรองนะครับ
ครับ
อยากให้ท่านพูดถึงทิศทางนโยบายนะฮะเกี่ยวกับด้านดิจิทัลของทททหน่อยนะในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทย ในปีนี้รวมถึงปีหน้าด้วยปี 2566 ครับ เชิญครับท่านครับ
ครับผมสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นหน่วยงานที่ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยมาโดยตลอดนะครับแล้วในช่วงที่รัฐบาลเราประกาศนโยบายเรื่องของ
ครับ ครับ
Thailand 4.0 นะครับแน่นอนว่ามีการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับแล้วอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็น growth engine สำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเองก็ต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการเข้าสู่ยุคดิจิทัลด้วยเหมือนกันนะครับเป็น digital tourism นะครับ
ครับ
นั้นทททเองเราก็ต้องมีการขับเคลื่อนในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เอาเรื่องของ Data ข้อมูลต่างๆ เราต้องการให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็น Data Driven
อือฮึ
Industry นะครับทททเองก็จะเป็น Data Driven Organization ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
ฟังดูเหมือนซีเรียสนะครับแต่จริงๆเราก็ทำเรื่องสวยๆงามๆด้วยนะครับ
เป็นตัวเลขตัวเลขเดียวเป็น Data Big Data อย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี Big Data ต่างๆเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถเอามา สร้างสรรค์กิจกรรมนะครับประสบการณ์ต่างๆ ที่มีคุณค่าสามารถตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยวได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับตรงนี้เราเรียกว่าเป็นเรื่องของเราจะเป็น
อืม
experience design นะครับในเรื่องของ
อือฮึ
สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยได้มีความสุขแล้วก็มีความประทับใจมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องการความร่วมมือจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างมากนะครับในหลาย
อืม อือฮึ
ๆส่วนนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ทั้งในส่วนของที่เป็น ecosystem ต่างๆนะครับทางด้าน
ครับ
demand side คือผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับและทางด้าน
อือฮึ
supply side ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกเรื่องบริการเรื่องโรงแรมเรื่องการขนส่งการเดินทางต่างๆ ตรงนี้ก็จำเป็นนะครับรวมถึงชุมชนต่างๆด้วยนะครับตรงนี้เราจะร่วมกันนะครับเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเข้ามาสู่ยุคดิจิทัลถามว่าเราทำอะไรบ้างมันจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ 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 ฮะ
Metaverse นี่แน่นอนนะครับทั้งในแง่ของการสร้างประสบการณ์ก่อนเดินทางนะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้าเขาเข้ามาอยู่ในโลก Metaverse อาจจะได้ประสบการณ์ที่เสมือนจริง และอยากเดินมาทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย หรือแม้กระทั่งการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอาจจะมีการใช้เรื่องของ
อือฮึ
AI เรื่องของแชทบอทต่างๆ
อืม
เข้ามาด้วยนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับและเมื่อเดินทางมาถึงแล้วนักท่องเที่ยวก็จะได้รับการบริการที่ดี
อือฮึ
และก็ดูแลอย่างปลอดภัยอะไรต่างๆ
อือฮึ
แบบนี้นะครับ
อือฮึ
รวมถึงเมื่อกลับไปแล้วก็จะมีความประทับใจสามารถกลับมาเที่ยวอีกได้ด้วยอีกนะครับ
ครับ อือฮึ ยุคดิจิทัลบอกได้แล้วว่า 2 ปีตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยมันบูมมากเลยนะครับมันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคน
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก และตรงนี้เองอะทททเห็นถึงความสำคัญในการที่จะเข้ามาบุก เรื่องของดิจิทัล
ถูกต้องครับ
Big Data อันนี้สำคัญ ข้อมูลทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่คือมีครบถ้วนเลยใช่ไหมครับในการที่จะสร้างขึ้นมา
มีครบถ้วนครับ ตั้งแต่ จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับมาจากประเทศไหนบ้างนะครับมาแล้วอยู่กี่วันใช้เงินเท่าไหร่อะไรต่างๆ
อ่า ครับ
กระจายตัวไปในพื้นที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลที่เราจะต้องนำมากลับมาแล้วรวมถึงเรื่องของความต้องการนักท่องเที่ยวที่สนใจในเรื่องกิจกรรมต่างๆ
อืม
เพื่อเอามากำหนดเป็นกลยุทธ์เป็นแคมเปญต่างๆ
อืม
เพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวนะครับให้เขาสนใจแล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวเรานะครับแต่ว่าการมาแล้วเขาก็ต้องเจอกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆด้วยนะครับความประทับใจต่างๆซึ่งตรงนี้นะครับพวกผู้ประกอบการท่องเที่ยวและประชาชนคนไทยเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะต้อนรับแล้วก็ทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะครับ
อืม การวางกลยุทธ์แต่ละครั้งที่ท่านรองพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับคือมาจากข้อมูล
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าอนุมานเอาเอง ไม่ใช่ว่าคิดเอาเองนะครับ แต่เป็นข้อมูลดิบที่เป็นโห raw data ที่มามหาศาลเนี่ยแล้วเอามาปรับเป็นกลยุทธ์ออกมา ตรงเนี้ยผมถือว่ามันเป็นการวางกลยุทธ์ที่แม่นยำ
ครับ
ได้มากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผมสนใจเรื่องของตัวเลขของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เผอิญผมก็ติดตามเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศอย่างมหาศาลอย่างที่ท่านพูดนะครับว่าเป็น growth engine สำคัญของประเทศ
ใช่ครับ
ก่อนโควิดฮะคุณผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานี่หลายสิบล้านคน
ประมาณเกือบ40 ล้านคนครับ
แต่พอโควิดเข้ามาปุ๊บไม่ต้องนับรวม 2 ปีแรกที่เราเจอนะ อันนี้หนักมากเลยนะ
ครับ
หายไป 80-90% เลยนะครับ
ครับผมถูกต้อง
เอาปีนี้ก่อนท่าน ครึ่งปีหลังดีกว่าครับ เอาครึ่งปีหลังก่อนครับ คาดการณ์นะฮะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาประเทศของเราประมาณกี่ท่านครับ
ก็น่าจะอยู่ที่10 ล้านคน
โอ้
สบายๆนะครับอันนี้พูดตรงๆนะครับว่าเพราะว่าจากเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ ครับ
นักท่องเที่ยวตอนนี้ 4.6 ล้านคนแล้วนะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาประมาณ
โอ้
เทรนด์นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านคนนะครับ
ครับ
คิดง่ายๆก็จนถึงสิ้นปีก็จะมีนักท่องเที่ยวมาอีกประมาณเกือบ6 ล้านคนนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะจบที่ประมาณ10
โอ้
ล้านคนนะครับ
ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่มากกว่าคาดการไว้ตั้งแต่ตอนแรกคาดการตอนแรกเท่าไหร่นะครับท่านครับ
ใช่ครับ เมื่อต้นปีเราคาดอยู่ที่ประมาณ7 ล้านถึง 7.5 ล้านคนนะครับเพราะว่าตอนที่เราเปิด ถ้านึกถึงย้อนกลับไปตอนเปิดประเทศใหม่ๆนะครับมีนักท่องเที่ยวมาแค่วันละ500
อือฮึ
คน
อือฮึอือฮึ
นะครับแต่ตอนนี้เรามีนักท่องเที่ยวประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คนนะครับแล้วก็กำลังจะเพิ่มมากขึ้นในช่วง
โอ้โห
high season ที่จะถึงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าจากการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ตอนแรกเริ่มนะครับจะมีนักท่องเที่ยวจากระยะไกลเป็นส่วนใหญ่ก็คือพวกตลาดยุโรปอเมริกาใช่ไหมครับแล้วก็พอตอนหลังเริ่มเข้าสู่
อืม
low season ของยุโรปเนี่ยเราก็ได้นักท่องเที่ยวจากอินเดียมานะครับกลุ่มอินเดียนี่เรามีการทำในเรื่องของข้อตกลงเรื่องของการบินต่างๆเปิดเส้นทางบินมากขึ้นนะครับ
อืม อือฮึ
ดังนั้นก็มีนักท่องเที่ยวมาเลมาอินเดียมาเยอะมากนะครับ
อือฮึ
หลังจากนั้นก็มีการยกเลิก Thailand Pass นะครับแล้วก็เปิดด่านชายแดนรอบประเทศนะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้มาเลเซียเป็นอันดับต้นๆที่มานะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ที่มานะครับวันหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าคนนะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในช่วงของสุดสัปดาห์นะครับ
ครับ
จะมีนักท่องเที่ยวมาเลเซียมาเยอะมากนะครับ
ครับอันนี้คือโปรไฟล์นักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่า จบทั้งปีประมาณ 10 ล้าน
10 ล้านคน
เอาเป็นตัวเลขดีกว่าท่าน 10 ล้านคนบางทีคนจะแค่10 ล้านคนมันจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศเท่าไหร่ประมาณครับ
ก็จากที่เราพยายามจะปรับกลยุทธ์นะครับเมื่อนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยควรจะใช้เงินมากขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเรื่องของการรักษาระยะห่างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
พอรวมคำนวณแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 1.5 ล้านล้านบาทนะครับ
โอ้
จากปีก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเรามีรายได้อยู่ที่
ฮะ
3 ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ ก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครับ
ก็ถือว่าไม่เลว
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเป็น growth engine เนี่ย
ครับ
เราจริงๆเราไม่เน้นจำนวนเราพยายามจะเน้นในเรื่องของรายได้มากกว่า
แล้วปีหน้าล่ะครับท่านมีการคาดการณ์หรือยังครับหรือว่าต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
คือปีหน้าก็ได้มีการคาดการณ์แล้วนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยจากปีนี้ที่เราคิดว่านักท่องเที่ยวจะมาที่10ล้านคนเนี่ยปีหน้าควรจะมาสัก20ล้านคนนะครับอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของก่อนโควิดแต่ว่ารายได้เนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 75% ของก่อนหน้านั้นคือประมาณ 2.7.8 ล้านล้านบาทนะครับ
โอ้ ฮะ อืม ฮะ ฮะ เพราะฉะนั้นจะอนุมานได้นะครับคุณผู้ชมครับว่ากว่าสถานการณ์จะกลับมาสู่สภาวะปกติก่อนโควิดก็น่าจะประมาณสักปี 2567 ได้ไหมฮะ
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับวงเล็บ
อย่ามีเลยครับท่านครับ <laughs> อย่ามีเลยครับเหนื่อยเหลือเกิน 2 ปีกว่าจะ3
<laughs> ครับ
ปีแล้วนะฮะที่ผ่านมาแต่แน่นอนไม่หยุดนิ่งนะฮะในการที่จะพยายามกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับและแน่นอนที่ท่านพูดมาสักครู่นี้นะครับการเตรียมตัวเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาดิจิทัล
ครับ ใช่ครับ
มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งอย่างที่ท่านพูดไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราจะมาพบกับ
ถูกต้องครับ
Virtual Influencer ซึ่งคนนี้มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะกระจายข้อมูลต่างๆนะครับเป็นคล้ายๆ Ambassador ตัวแทนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเป็นคนแรกที่เป็น
ถูกต้อง ครับ
Virtual Influencer ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะสำหรับชาวต่างชาติแต่ให้คนไทยด้วยนะครับท่านครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมาทราบรายละเอียดที่มาที่ไปของ Virtual Influencer ท่านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพวิดีทัศน์ที่เราเตรียมมาให้ครับเชิญครับ นี่ก็เป็นวิดีทัศน์ intro สั้นๆนะครับเกี่ยวกับ Virtual Influencer นะครับอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ตอนเปิดรายการในวันนี้นะครับเราจะแนะนำนะ TAT Amazing Influencer นะคนแรกของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับในโลกเสมือนหรือว่า Metaverse คราวนี้ก่อนที่จะไปพบกับ Virtual Influencer ท่านนี้นะครับที่มาที่ไปของการที่จะมี Virtual Influencer เนี่ยมันมาอย่างไรครับท่านครับ
ครับเราต้องยอมรับว่าในช่วง โควิดที่ผ่านมานะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับก็เข้าไปอยู่ในเรื่องของดิจิทัลเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าคนไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็การทำกิจกรรมต่างๆ
ฮะ อือฮึ
ก็เข้าไปอยู่ในเรื่องของโลก virtual มากขึ้น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตกีฬานะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการท่องเที่ยวนะครับขณะเดียวกันสิ่งที่มาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ
อือฮึ
Metaverse นะครับ
ครับ
นั่นเป็นโลกเสมือนจริงที่เราคิดว่ามันเป็นเทรนด์ในอนาคตที่กำลังใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ
อือฮึอือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะครับโอเคในเรื่องของ Metaverse เนี่ยททท.เองก็พยายามจะขับเคลื่อนนะครับที่จะนำมาใช้ประโยชน์กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วยแต่ว่าระหว่างนั้นนะครับเราพบว่ามีการสร้าง
อือฮึ อือฮึ
Metaverse ขึ้นหลายที่มากนะครับ
ครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบโจทย์ตรงนี้ว่าระหว่างที่ เราอาจจะเข้าไปซื้อที่ในโลก Metaverse และตั้งเป็นสำนักงานททท.อะไรต่างๆ
อือฮึ
เหล่านี้นะครับ
ครับครับ
เราก็ต้องการตัวแทนใช่ไหมครับที่ไปทำหน้าที่เหมือนเป็นพนักงานททท.
ฮะ
ที่เข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงนั้นให้ข้อมูลเชิญชวนคนในโลก Metaverse มาเที่ยวเมืองไทยแจกโทเค็นแจก
ฮะ
NFT อะไรต่างๆนะครับ
ฮะ
ก็เลยคิดว่าการสร้างเป็น Virtual Influencer เนี่ยขึ้นมาน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับเพราะว่า
อือฮึ
น้อง Virtual คนนี้ก็สามารถจะไปได้ทุกที่นะครับ
อือฮึ
และสามารถนำข้อมูล Message Content ต่างๆ ของประเทศไทยไปนำเสนอไปเผยแพร่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยมีการคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะก้าวกระโดดนะครับจากการที่มีอินฟลูเอนเซอร์ธรรมดานะครับแบบคุณทินเนี่ยนะครับมาเป็นโลก
ครับ
virtual บ้างนะครับ
ล้ำสมัยจริงๆเลยนะครับเพราะ Metaverse นี่คือเป็นที่ฮือฮามาก
ถูกต้องครับ คือต้องบอกว่าคนอื่นเขาก็สร้างกันเยอะแล้วเพราะนั้นในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราไม่ควรจะหยุดและเราควรจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับเขาครับ
ถูกครับ เพราะฉะนั้นการสร้าง Virtual Influencer นี่มีความสำคัญ
ครับ
ในโลก Metaverse
ครับ
ซึ่งถ้าหลายท่านที่ติดตาม Metaverse อยู่นะก็ทราบแล้วนะครับมีการซื้อขายที่นู่นนี่นั่นสร้างเป็นโลกเสมือนเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ มีตัวอวตารอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ ใช่ไหมครับคราวนี้
ครับ
Virtual Influencer ท่านนี้ที่มาที่ไปมาอย่างไรก่อนอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะฮะวิธีการ
ครับ ครับครับถูกต้องครับ
เลือกสร้าง Virtual Influencer ท่านนี้
คือเราก็อยากได้ตัว virtual influencer หรือ VTuber ที่มันมี character ของความเป็นคนไทยนะครับแต่ความคนไทยเนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือ
ฮะ
มีหลากหลายนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าทำยังไงเราจะเอาเก็บ
ครับ
element ต่างๆ ที่เป็นความเป็นคนไทยเข้ามารวมกันนะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็เก็บเอาความคาดหวังของคนไทยด้วยนะครับว่าอยากจะเห็น
อืม อืม
virtual influencer ในโลกเสมือนจริงหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้โอกาสที่เราจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเมื่อตอนต้นปี
ครับ
ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีบูธของเราแล้วก็เชิญชวนให้คนมาถ่ายรูปนะครับเพราะเพื่อเก็บใบหน้าไว้นะครับแล้วก็จะมาประมวลนะครับ
ฮะ อ๋อ
โดยที่เราจะใช้ข้อมูลที่ว่าคนอยากเห็น virtual influencer หน้าตาแบบไหน มาตั้งโปรแกรมใช้
ฮะ
AI ต่างๆ เรียกว่า face
ครับ
generated นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการประมวลจากความต้องการใช่ไหมครับ
ฮะ
ของคนไทยนะครับประมวลออกมาจากใบหน้าที่เราเก็บไว้กว่า 500 คนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้เป็นใบหน้าเสมือนจริงออกมานะครับซึ่งก็มีส่วนประกอบถึงความเป็นคนไทยมีความทันสมัยนะครับแล้วก็ถามว่า persona อยากได้แบบไหนนะครับก็สรุปว่าก็จะเป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็เป็นวัยรุ่นด้วยนะครับอาจจะเพิ่งจบใหม่นะครับเป็น first jobber อะไรต่างๆการศึกษาก็
ฮะ
well educated นิดนึงระดับมหาลัยนะครับ
ครับ
แล้วก็คงความเป็นไทยเรื่องของความสนุกสนานความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเป็นมิตร
อืม
แต่ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ
ฮะ
แต่ก็ และที่สำคัญคนสมัยใหม่ก็ต้องชอบ gadget ใช่ไหมครับใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ
ครับ ครับ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือรักการเดินทางและพูดสื่อสารได้ทั้งไทยและอังกฤษ อันนี้ต้องมีความเป็นอินเตอร์นิดหนึ่งครับ
เป็นการเก็บภาพใบหน้าของคนจริง
ใช่ครับ
500กว่าคนนี่นะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วภาพใบหน้าเนี่ยฮะคนจริงก็มาผสมผสานกัน ใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือจะใช้ AI ในการที่จะสร้างใบหน้าขึ้นมาใหม่
ใช่ครับดึงเอาส่วนประกอบที่ให้มีความครบถ้วนตามที่คนเขาคาดหวังไว้ครับ
ฮะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งใน500แล้วคุณมองไปที่ น้องอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น virtual influencer ของททท.คุณอาจจะบอกเฮ้ย อันนี้ตาเหมือนของฉันเนี่ย
อาถูกต้องครับ
<laughs> ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ออกมาแล้วก็เป็นสุภาพสตรีนะฮะอายุประมาณสัก20
ครับ
ต้นๆนะท่านเนาะอันนี้ก็เป็น
ครับผมครับ
persona
ครับ
ของvirtual influencer ท่านนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ชื่อครับอันนี้สำคัญแล้วพอเราได้
ชื่อใช่ไหมครับ
persona มานะได้รูปร่างหน้าตามาเป็นผู้หญิงสูงประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เออ ครับ ประมาณ100เกือบ70แล้วกันนะครับประมาณนั้นครับ
170นะครับ แล้วก็เป็นคนวัยรุ่นสมัยใหม่กระฉับกระเฉง
ครับ ถูกต้องครับ
รักการท่องเที่ยว
รักการท่องเที่ยวแน่นอน
ต้องมีชื่อครับท่าน
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะน้องคนนี้เราต้องตั้งชื่อให้ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อนี้เป็นอะไรที่ถกเถียงกันมากนะครับ เพราะว่าแน่นอนเราต้องการ
<laughs> อันนี้มาถกไม่เถียงครับ
<laughs> เราต้องการความเป็นไทยแต่ว่าเป็นอะไรที่จำง่ายนะครับแต่ก็ยังสื่อถึงความสากลด้วย
<laughs> ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีชื่อ2ภาษานะครับ ภาษาไทยด้วยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นภาษาไทยอาจจะเป็นภาษา บวกบาลีสันสกฤตนิดนึง ชื่อว่าวิชิตานะครับ
วิชิตามีความหมายไหม
มีความว่าเป็นผู้พิชิตนะครับแต่ว่าเราถามว่าเราจะไปรบกับใครหรือเปล่าไม่ใช่ครับหมายถึงททท.นะครับมีความเป็นผู้นำนะครับเพราะว่าเรานำในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็เวลาที่เราแข่งขันกับประเทศคู่แข่งเนี่ยเราต้องชนะให้ได้นะเอาชนะพวกคู่แข่งเหล่านั้นแล้วนำท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยให้ได้นะครับเลยต้องให้ชื่อน้องเป็นมงคลนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ นะครับ
ส่วนชื่อเล่นก็วิสตาวิสตาแปลว่าทิวทัศน์หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวนั้นก็สื่อความหมายถึงเป็นคนที่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวชอบแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ
มีทำหน้าที่ในเพราะต้องมาทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว
แสดงว่าคุณวิสตาผมเรียกคุณวิสตาแล้วนะฮะ
ก็เลย วิสตาง่ายกว่าครับจำง่ายกว่า
คุณวิสตาก็จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว
เพียบครับแน่นเลยครับ
คือจะเป็นตัวแทน ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลยใช่ไหมครับในการที่จะ
ใช่ครับ
ลุยออกไปและประชาสัมพันธ์ประเทศของเรา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ตอนนี้คือภาษาไทยก่อนเป็นหลักใช่ไหมฮะ
เอาภาษาไทยก่อนครับ
ตอนนี้คุณวิสตากำลังเรียนภาษาอื่นๆอยู่นะฮะ คุณผู้ชมทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่น
<laughs>
ไม่แน่อนาคตนะ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อ่ะนี่คือรูปร่างหน้าตาของคุณวิสตานะฮะคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่หน้าจอณตอนนี้นะครับ
ครับ
นี่นะฮะแล้ว
ตอนนี้ก็ช่วยอะไรนะขายทุเรียนนะครับ
ยังไงจะ
ในดูเรียนเมตาเวิร์สนะครับจริงๆเราก็มีการโครงการนำร่องทำเรื่องของทุเรียนเมตาเวิร์สเกิดขึ้นนะครับโดยที่การเมตาเวิร์สเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มันจะเป็นประโยชน์คือเป็นเรียกว่า
ครับ
digital twin ก็คือเข้าไปในโลกเสมือนแล้วสามารถซื้อของสั่งของแล้วของในโลกจริงมาส่งที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการนำร่องทำการขายทุเรียนกับสวนต่างๆที่ระยองบ้างที่ศรีสะเกษบ้างนะครับ
ฮะ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้น้องเขาก็เริ่มช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆในเมืองไทยนะครับอย่างเช่นการไปถ่ายภาพ360องศา กับวัดอรุณนะครับ
อ๋อ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะอยู่ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆของเรานะครับ
ฮะ ฮะ
ทั้ง YouTube
ครับ
IG และ Facebook ต่างๆนะครับ
ฮะนี่แบบตามภาพนี้เลยนะครับนี่น้องวิสต้านี่คือที่วัดอรุณใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสามารถไปถ่ายรูปกับน้องได้นะครับ
Temple of Dawn นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีข้อมูลว่าน้องวิสต้าเนี่ยจะไปอยู่ในเกมในอนาคตด้วยเหรอฮะหรือยังไงครับท่านครับ
ถูกต้องครับตอนนี้เริ่มมีเกมที่เขาเก็บสามารถทำในโลกเสมือนจริงเนี่ยเริ่มมาติดต่อแล้วนะครับอยากให้
อืม
น้องเราเข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อช่วย
ครับ
เนี่ยเพราะว่าในเกมนี้เขาก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางออกไปในที่จริงด้วย
ครับ
มีการเก็บแต้มเก็บ
โอ้
โทเค็นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีน้องของเราไปช่วยให้คำแนะนำในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ใน
ครับ
location ต่างๆที่ในเกมนั้นจะเอาไปใส่นะครับ
ครับมาถึงตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมอยู่นี่คือน้องวิสต้าที่เป็นแบบในแบบของ โลกเสมือนจริงนะครับก็จะมีการโปรโมทสถานที่ต่างๆ นะครับให้คุณผู้ชมได้รับทราบนี่เป็นตัวแทนมาอธิบายนะฮะในการท่องเที่ยวต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับแต่มาถึงตรงนี้ ผมเห็นน้องอย่างนี้แล้วเรียกน้องได้น่าจะน้องของผมนะฮะ
ครับ
อายุคงไม่ได้มากขนาดนั้นนะเป็นวัยรุ่น 20ต้นๆนะเป็นหลานผมแล้วกัน
ก็ 20 ต้นๆนะ คุณ ทิน20ปลายๆใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับท่านรอง อ่ะ เริ่มงามยามดีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต้อนรับมาพูดคุยกับคุณวิสต้ากันครับ และในโอกาสนี้นะครับขอต้อนรับ TAT Amazing Influencer คุณวิสต้านะครับสวัสดีครับเชิญแนะนำตัวเองเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วิชิตานะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆค่ะว่าวิสตาค่ะ เป็น TAT Amazing Influencer ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมการสนทนาในวันนี้นะครับถามนิดนึงแอบถามนะฮะรู้สึกไงฮะได้มาเป็น Virtual Influencer ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเราจะ พาทุกท่านไปเที่ยวได้อย่างใจเราหรือเปล่าค่ะ
เพราะคุณวิสต้าเองก็เป็นบุคคลที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะชอบเที่ยวมาก
อืม
เอางี้ในฐานะที่เป็นตัวแทนแล้วกันการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลองแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะคือว่าส่วนตัวนะคะชอบเที่ยวทะเลมากเลยแล้วก็ล่าสุดนะคะได้มีโอกาสไปไลฟ์เล่าถึงกิจกรรมที่ทางผู้โชคดีของ
อืม
Facebook AmazingThailand ค่ะเดินทางไปที่เกาะครามน้อยนะคะจังหวัดชลบุรีอะค่ะโดย เราได้เดินทางล่องเรือยอชต์เลยค่ะเรือยอชต์ผ่าน จากท่าเรือ Ocean Marina Yacht Club นะคะ
อือฮึ
ซึ่งสถานที่ตรงนั้นเนี่ยคือสวยมากเพราะยังคงมีความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะมากๆเลยอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะเส้นทางที่ล่องเรือก็ Amazing มากเลยวิสตาแบบรู้สึกดีใจมากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะเส้นทางล่องเรือเนี่ยก่อนที่จะไปถึงเกาะครามน้อยเราก็จะต้องผ่านเกาะลิงก่อนค่ะ
อืม
ความเซอร์ไพรส์จะอยู่ที่ จะมีลิงออกมาว่ายน้ำให้เราเห็นหรือเปล่าในวันนั้นๆนะคะแล้วก็เกาะครามน้อยจุดหมายของเราเนี่ยเป็นจุดดำน้ำที่สวยอันดับต้นๆของสัตหีบเลยค่ะวิสตาก็
ฮะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ
อืม แล้วได้ข่าวว่าช่วงนี้มีการเรียนภาษาเพิ่มเติมใช่ไหมฮะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว
ก็นิดหน่อยค่ะ
ต้อง
นะฮะอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายครับอยากให้คุณวิสต้าลองฝากเนื้อฝากตัวหน่อยได้ไหมฮะให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมไลฟ์อยู่ณตอนนี้ครับคุณวิสต้าครับ
ได้ค่ะก็วิสตาก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะโดยทุกท่านสามารถติดตามวิสตาได้บนช่องทางออนไลน์ต่างๆของททท.นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ AmazingThailand ค่ะ Instagram นะคะ @tourismthailand ค่ะ
อืม
แล้วก็ช่องYouTube นะคะ Amazing Thailand Channel ค่ะโดยวิสตาจะพาทุกท่านไปเที่ยวแบบ Amazing ยิ่งกว่าเดิมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ Amazing จริงๆเลยนะครับ
Amazing ครับ
คุณนิธิครับ ความสำคัญของคุณวิสต้าในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยากให้คุณนิธิลองสรุปหรือว่าลองพูดถึงสิ่งคาดหวังกับการที่ให้คุณวิสต้ามาทำหน้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หน่อยครับ
ครับก็แน่นอนนะครับนอกเหนือจากการที่น้องวิสต้าเนี่ยจะได้เข้ามาทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับในที่จะไปส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในโลกเสมือนจริงนะครับหรือว่าตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาก็จะเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งหมดนะครับว่าประเทศไทยจะมีความสวยงามอย่างไรมีความน่าเที่ยวอย่างไรก็อยู่ที่น้องน้องวิสต้าเนี่ยครับเขาจะแนะนำและให้ข้อมูลนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะท่านที่อาจจะอยู่ในโลกเสมือนจริงที่ซึ่งกำลังจะมาในอนาคตนะครับหรือเกมต่างๆเนี่ยถ้าได้เจอกับน้องวิสต้านะครับก็ต้องบอกว่านี่ก็คือการพลิกโฉมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะครับเป็นก้าวหนึ่งที่เราเข้าไปสู่ในเรื่องของโลกดิจิทัลมากขึ้นนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเวลาที่ท่านโทรเข้ามาททท.ก็อาจจะได้ยินเสียงน้องวิสต้ารับสายก็ได้นะครับว่าต้องการอะไรคะอยากจะติดต่อแผนกไหนอะไรต่างๆใน
อืม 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 ครับ อืม ครับ อืม อืมอืม
call center ของเรานะครับ
อืม
รวมทั้งใน สื่ออื่นๆที่จะมีอยู่ในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอพวกเรานะครับได้เจอน้องวิสต้าก็อุ่นใจได้นะครับว่าท่านจะได้รับข้อมูลดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับนี่คืออยากทราบส่วนตัวว่าแผนการในการที่จะประชาสัมพันธ์ไปชาวต่างกับชาวต่างชาตินะครับ จะมีการวางแผนอย่างไรน้องวิสต้าจะมีส่วน ร่วมในการที่จะไปต่างประเทศด้วยไหมครับ
แน่นอนครับว่า ทั้งในสื่อโซเชียลมีเดียและสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยน้องวิสต้าต้องไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการอาจจะมีเรื่องของการไลฟ์สด
อืมฮะ อือฮึอือฮึ
การ ทำโปรโมชั่นหรือแม้กระทั่งงาน
ครับ
trade ต่างๆเนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะเป็นอีก step หนึ่งที่เราก็จะส่งน้องวิสต้าเข้าร่วมงานด้วยแล้วก็เปิดเผยตัวตนแล้วก็
ครับ
ช่วยกันส่งเสริมความสวยงามของประเทศชาติของประเทศไทยต่อไปครับ
ครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านรองมีอะไรทิ้งท้ายฝากท้ายในช่วงนี้หน่อยไหมครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์อยู่ณตอนนี้ครับ
ครับก็ประเทศไทยของเรานะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยตอนนี้ก็กำลังฟื้นตัวเป็นอย่างมากนะครับก็แน่นอนว่าน้องวิสต้าเองก็จะช่วยแนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับการ แสดงความพร้อมอีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราอยากให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยกลับมาเป็น growth engine สำคัญนะครับก็แน่นอนว่าหนึ่งก็ต้องช่วยกันยกระดับการเป็นดิจิทัลนะครับ
อืม
ให้เข้าสู่นำมาใช้ให้มากขึ้นแล้วก็พร้อมขณะเดียวกันก็ต้องดูแลต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับให้มีความประทับใจแล้วก็
อืม ฮะ
พร้อมที่จะกลับมาเดินทางท่องเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมครับ
ประเด็นที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับในการที่เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแน่นอนเป็นผู้นำทางด้านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับวางนโยบายต่างๆเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศของเราให้กับชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยด้วยกันเองนี่นะครับให้มันเกิดอุตสาหกรรมตรงนี้ที่แข็งแกร่งขึ้นมาอันนี้คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแต่ในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยที่อยู่ในประเทศนะฮะเวลานักท่องเที่ยวต่างชาติมาเราก็มีหน้าที่ในฐานะเจ้าบ้านในการที่จะดูแลและต้อนรับนักท่องเที่ยวนะด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศจนเราได้คำนี้นะฮะ AmazingThailand มา เพราะฉะนั้นอยากให้รักษาตรงนี้ไว้และแน่นอนครับน้องวิสต้าเองเนี่ยฮะน้องวิสต้าเองก็จะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะฮะในโลกของดิจิทัล
ถูกต้องครับ
นะที่จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเราออกไปสู่สายตาชาวโลกนะครับวันนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก็ได้เจอน้องวิสต้าและคงได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องวิสต้าในอนาคตต่อไปด้วยนะครับในหลายๆบทบาทนะฮะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับท่านนิธีศรีแพรมากๆเลยนะครับรวมถึงน้องวิสต้านะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ถูกต้องครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
แล้วทั้งหมดนี้คือการไลฟ์และการเปิดตัว TAT Amazing Influencer นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Let me see you bounce to this.